กะสูตรที่เคยทำมาสูตรเคยทำมากับมันก็ บางครั้งมันก็เข้า เต็มเต็มคือกัน
เขียนตัวใหญ่เปิดอะไรลุงหมาน มีเลขหลักก็คือ
สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับผมทุกท่านนะครับผมทางช่อง YouTube นะครับผมบ่าวศักดิ์คักอโร Channel แล้วก็ทางช่องแฟนเพจนะครับบ่าวศักดิ์คักอโรแฟนเพจนะครับ วันนี้นะครับท่านผู้ชมเราเดินทางนะครับผมมาตามหาลุงหมาน นะครับผมลุงหมานคนฝันแม่นหรือว่าลุงหมานเลขสูตรคำนวณแม่นสุดๆนะครับท่านผู้ชมครับผมวันนี้เราจะมาตามแนวทาง นะครับผมให้กับ FC งวดประจำวันที่ 16 พฤษภาคม 2567 นะครับผมวันนี้เราตามลุงหมานนะครับผมมา พอดีลุงหมานเดินทางมาที่วัดนะครับท่านผู้ชมเราก็เดินทางตามมาเลย นะครับผมยังไงก็ฝากทุกท่านนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบอสักคักอโรดนะครับผมสำหรับแนวทางวันนี้นะครับผมท่านผู้ชมจะได้ตัวไหนอะไรยังไงนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปหาลุงหมานด้วยกัน นะครับผมไปสอบถามลุงหมานนะครับ เดี๋ยวเราไปด้วยกันเลยนะครับผม โอ้ ศาลปู่ด้วยนะครับ อ้าว สาธุสาธุครับ อ๋อ นี่เราอยู่ที่ศาลตายายนะครับผม
ที่ศาลตายายแห่งนี้นะครับ
ครับผมครับสาธุสาธุนะคร
ขอให้แม่นเด้อสมตัวปังๆเด้อสาธุสาธุสาธุ
ับ ลุงก็ฝากไม้นะครับลุง
เข้าไปหา ลุงหมานข้างในกันนะครับ
ขออนุญาตนะพ่อแก่แม่แก่เด้อมันนี่ออกกรอบออกคลิปนุ่งมา
โอ้นี่ได้มาหาตา
หา
ตายาย
ตายายมือนี้
เป็นเพียงหมองนี้ลุงหมาน
เป็น ปูตา
ปูศาลปูตา
ศาลปูตาสถานที่ตำบลนาหลุง
อืม
หมู่บ้านตำบลนาหลุงในหมู่บ้าน
บ่
มีหมู่บ้าน
เอาหมู่บ้านเวลาเขาสิเลี้ยงอื่นกับบ่มีดิ
มันว่าเลี้ยงขึ้นว่าเหมือนว่าเหมือนเป็นบวชหรือหยังมาฝากลูกมาฝากหลานมาบวชก็มาเซ็นมาไหว้มาชี้แจงบอก พ่อแก่แม่แก่ไว้ให้หูรับรู้
ครับผม
มาฝากเนื้อฝากตัวคือลุงมานมื้อนี้ก็ขอเป็นลงเป็นแนวทางก็
ครับ
ขออนุญาตปู่แก่ กับแม่แก่ ลงเพลงเป็นแนวทาง จังใดอย่าให้ปู่แก่แม่แก่อย่าขัดอย่าขวาง มืองวดวันที่16เนาะ
ครับเดี๋ยว
16
เดี๋ยวก่อนลุงหมานเอาเริ่มเลยเนาะ
ครับผม
เดี๋ยวเอา อ่ะสวัสดีครับลุงหมาน
สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีก่อนอื่น
สวัสดีตายายน้ำเด้อ
ลุงหมานขอสวัสดีแอดมินที่มาหาลุงหมานมือนี้
ครับผม
มาเบิ่งแนวทางของรัฐบาลไทย
ครับผม
ครับยังไงก็มือในลุงหมานและ FC แล้วก็แอดมินมา ขออนุญาต
ครับผม
พ่อแก่แม่แก่
ครับ
มาลง แนวทางมืองวดวันที่16พฤษภา
ครับ
จังใดก็พ่อแก่แม่แก่อย่าขัดอย่าขวาง
ครับ
ขอให้ดัง ทั่วประเทศก็ว่าได้
ครับ
อืม
จังใดก็ลุงหมานก็ขอฝากแนวทางมีเขามีรุดคือว่านั่นเป็นของเป็นธรรมดาเนาะ
ครับ
ครับผม
เอา
เป็นยังไงลุงหมานงวดที่แล้ว
งวดที่แล้วเลขหลักมันเขา มันไปอยู่ข้างหน้าหลักเป็นหลักแสนหลักหมื่นหมด
อืม เป็นออกข้างหน้า
มันออกหน้าหมด
ครับ
เป็นออกข้างหน้า
งวดที่แล้วลุงหมานนี่มันเป็นมันหลุดบอกว่าจะได้
มันหลุดเลขมันไปข้างหน้าหมดเลย
เลือกออกข้างหน้า
เลขออกข้างหน้า
โต
แม่น
โอ้ เดี๋ยวงวดนี้เขามาเฮ็ดใหม่เนาะ
เฮ็ดใหม่ลองเฮ็ดใหม่สูตรคำนวณใหม่ดู
ครับ
ครับ
ลุงหมานมีสูตรยังไงที่จะมาบอก FC มื้อนี้ครับ
ก็สูตรที่เคยทำมาเคยสูตรเคยทำมากับ มันก็ บางครั้งมันก็เข้า เต็มเต็มคือกัน
อืมครับ
แต่ว่าเรื่องเลขหลักมั่นใจว่าคือเลขหลัก
เลขหลัก
มันใช่เลขหลัก
ครับมั่นใจเลขหลัก
ครับ
อืม
เพราะว่าเลขหลักเนาะถ้าว่ามันหลุดก็คือหลุดไปข้างหน้า
ครับผม
จะสูตรที่เคยให้เบิ่งงวดที่ผ่านมานั่นแหละ
ครับ
อืม
อืม
เนี่ย
ครับลุงหมาน
สูตรที่มือนั้นนะ
สูตรมันนั้น
ให้
ครับ
อืม
ลองไล่บนลุงหมาน
ครับผม
880 มันไปออกข้างหน้า980
ครับ อืม
อ๋อ
แต่ตามนั้นมันก็บ่เคยไปข้างหน้ามันเพิ่งไปข้างหน้ามือที่ผ่านมาเท่านั้นเอง
ครับ
ที่ว่าที่มาเอางวดเลขหลัก890คือออก
อืม
อืม
89 89ที่ว่าแอดมินมามือนั้นคือบ่ได้มาแม่นบ่ได้มาปั๊บ
ครับ บ่ได้มาครับ
เลขหลักก็ลุงเฮ็ดไป
อืม
890คือเก่าไงเนาะ
ครับ
มันตกเลขตัวเดียวกัน
อืม
อืม
ครับผม
ตกแต่งวดที่ผ่านมาออกมาคันนี้มันบังมาเข้า
อืม
980ไปข้างหน้า
ครับ
ครับผม
หลักหน่วยหลักสิบคือหลุด
อืม
เหมือนอ่ะ
มันมีอยู่หนาเลย
มันเนี่ยแต่ว่างวดนี้มันมี5 6 7
อืม
อืม
5 6 7เลขหลัก
วันนี้เลขหลักเลยเลขเลี่ยง
ครับผม
เลขหลัก
เลขหลัก
ครับไปเผยมา2ตัว
ครับ
อืม
ก็คืองวดที่ว่าออก ยังออก8ที่ว่างวดไล่มางวดก่อนคือ789มันออก8190นั่นนะ
ครับ
อืม
นั่นแหละเป็นข้างบนข้างล่างมามือที่ผ่านมาอีกก็คือว่า คือ890อีก890มันก็ออก
ครับ
ครับผม
89 89ล่างก็ออก 79
อืม
ครับ
แต่มามือนั้นให้เลขหลักได้
อืม
ครับ
890แต่มาอยู่ข้างหลักแสน
อืม
อืม
หลักแสนหลักหมื่นหลักพันมันออกมา
ครับ
ครับ
980แต่เลขหลักหน่วยหลักสิบคือหลุดเลย
อืม
หลุด
อืม
แต่ว่างวดเนี้ย
งวดนี้
5 6 7
5 6 7
ครับ
5 6 7
5 6 7เลย
5 6 7
แมน 5 6 7เลขเรียง
เป็นเลขเลี่ยงเลยนี่ ครับสวยนะเลข
อืม
เพราะว่าเลขเรียงมันมาเรียงหมดอ่ะเลขเรียงหมด
ครับ
ครับผม
แต่ว่าเลขเรียงน่ะลุงให้เลข5 6 7เนี่ยเลขลุงมักตัวใดตัวหนึ่ง
อืม
อืม
แต่ลุงมักหา
ครับ
ครับผม
ลุงมักหา
งวดนี้มักหา
แมนมักหา
อืม
กันจับคู่จับบ่หลาย
อืม
อืม
5 6กับ5 7
ครับ
5 6 5 7
แม่น5 6 5 7
อืมจับสองคู่เอง
จับสองคู่
ครับ
เรียกลุงบ่เคยหลายในมีสำเนียงเอาเลขหลักเขามาเลย
อืม
จับเลขหลักเขามา
อ๋อ ครับ
จับเลขหลักแต่ว่ามันเลขตัวกันนะตรงนี้มือนั้นมันมา890ปั๊บ1 2 3นะปั๊บมันมาหนึ่งแทน
อืม
อืม
หนึ่งแทน
ครับ
มาหนึ่งแทน
มาหนึ่งแทนแต่งวดมือนี่5 6 7 5 6 7แต่ลุงอยู่ไหนก็คือปัญหาตัวเดียว
อืม ฟันหาตัวเดียวมา
อืม
แม่น
แห้งเลยค่ะ
มาแห้ง
มาให้เลยครับ
ครับ หมา อ่ะลุงหมานได้ถอดออกมาเบิ่ง
ถอด
เป็นจังไดงวดนี้ถอด
อืม
แล้วลุงจะถอด
จับคู่ถอด ให้มัน เบิ่งง่ายๆเนาะลุงหมานเนาะ
ครับผมเบิ่งง่ายๆให้ FC เบิ่ง
นอกจาก เลขคำนวณแล้วลุงหมานมีเลขฝันนำบ่ครับ
เลขฝันมันถ้าว่าผมอยากให้พระทางอยากเลขฝันผมอยาก มันมีแนวทางที่ว่ามือใกล้ๆมือ
อืม
สิไปลงเอาเท่านั้นเอง
อืม
โอ้
แต่ว่ามือนั้นลงเอาไปลงเอาแล้วแต่บ่ได้บอก FC หรือบ่ได้บอก
ครับ
แอดมินมาลงมาบอกก็นั่นเอง
ครับลุงหมาน
อืม
เพราะว่ามันไกลมือแห้ง บ่ได้
ครับผม
อ๋อ
ติดต่อกัน
เนี่ยครับ
ครับ
แล้วก็งวดนี้ถ้าเบิ่งถ้าว่าไปลงเอามือใด แต่ว่าสิมาทายทำคือสบ่ได้ว่าต้องไปลงเอากลางคืนเลย
อืม
อืม
มันเป็นกลางคืนลงเอากลางคืนประมาณ2 ทุ่มทุ่มหรือ2 ทุ่ม
อืม
ครับ
ลงเอา2 ทุ่มเนี่ย
อืม แต่ว่าตอนนี้ก็คือให้เลขสูตรคำนวณไปก่อนเนาะ
ตัวนี้ให้สูตรคำนวณถ้าว่าคันว่าเลขไปลงเอาทำมือใดได้ปั๊บได้ตัวเลขมามือโค้งสุดท้ายแล้วลุงสิบอก
ให้เลขสูตรคำนวณ
ครับผม
อืม
มาโค้งสุดท้าย
ครับ ในลุงหมานลองเขียนถอดออกมาเหมือนลุงหมานถอดมือถอดออกมาหรอบ่
แต่ว่าลุงถอดแล้วแหละแต่ว่าลุงบ่ได้เขียนไว้
อ๋อ
อืม
มาเขียนในเบิ่งสดๆเลยเนาะ
ลุงเขียนให้เบิ่งสดๆเลย
ให
อ่ะถอดให้ FC ได้เบิ่งสดๆเลย
ครับผ้ม
แอดสุรินทร์ทีวีเขียนก็ได้ถอดออกก็ได้เดี๋ยวผมบอกก็ได้ผมเขียนบ่งามปานใดดอก
ครับ ครับลุงหมานเขียนเลยครับ เขียนเลย
เอาตามลายมือลุง
เขียนเลยเอาตามลายมือเลยครับ
ตาม
จังขังเนาะ
มันจะขัง
<laughs>
ตามลายมือออกมาเลย
ครับผม ให้ลุงถอดตัวเลขให้นะครับผม
ให้ลุงถอดให้เบิ่งสดๆเลย
เนี่ยครับ
เป็นตัวใดก็ไปครับไป เดี๋ยวผมจะซูมมันเรื่องลุงหมาน
ได้ให้ลุงคำนวณนะครับผม
ลงคาถาใส่ปากกาก่อน มีเลข เขียนตัวใหญ่เกิดอะไรลุงหมาน มีเลขยังแน่อ่ะ
เอาเลขหลักเลขหลัก
หลัก
เอาหลัก
เลขหลักก็คือ
เลขหลัก
เลขหลัก
ครับ
มีเลขยังไงครับเอาตัวใหญ่ๆแล้วลงมา มีเลข5
5
ครับ
7
7
8
8 อ๋อ5
8
7 8ครับ
5 7 8
ถอดให้เห็นสดๆเลย
5 7 8
ครับลุงมา
ผมให้แค่3ชุด
ให้3ชุด
ครับผมให้แค่3ชุด
ครับ
3ชุด
3ชุด มี5มี 7มี5
7
5 8
มี8 มี57มี58มี57มี58
78
78
แล้วก็มี 78
กัน
อืม
ครับ
นี่คือชุดหนึ่ง ตัวนี้เขาเป็นเลขลัก
เลขหลัก
ครับ
เพราะเอาเลขหลักเพราะว่ามันไปแล้วเลขหลักมาใส่เลขสูตรนะเพราะว่าเลขหลักมันเข้าเลขสูตรนะ
อ๋อครับ
เลขเขามันเข้าเลขสูตร
ครับผม
นะและเลขสูตรอ๋อ เลขสูตร
เลขสูตร
มันอยู่บริเวณมันมีเก่ามันก็คือเอา
อืม
ตัวเนี้ย มือนั่น ก็คือว่ามีหนึ่ง
ครับ
เป็น16แต่วันนี้ มาซนสูตรเนี่ย9ตัวเดียว
มีตัวไหนลงมา
อืม
9ตัวเดียวเนี่ย
เก่าตัวเดียว
9ตัวเดียวคือถอดใส่ตัวนี้แหละ
ถอดใส่แล้ว
อ๋อถอดมาแล้ว
ถอดมาเรียบร้อยแล้วมี9ตัวเดียวคือ
ครับผม
ครับ
ถอดมาแล้ว
อืม
จะมีอยู่แค่57 58กับ 78 78ก็คือตัวกันไว้เท่านั้นเอง
อืม อืม ให้ซ้ำนี่เอง
ครับให้สมีครับ
โอ้
อืม
ให้สมี
ให้บ่จักคู่อีกตัวนี้ลูกมัน
ครับผม
ก็มีอยู่3คู่อีกตัว
ถ้านี่เป็นแค่ตัวรองอ่ะ78เป็นตัวรองซื่อๆ
อืม
มี 57 58 78
78 ถ้าแน่ๆ
ครับผม
ถ้าเด่นๆก็คือ57กับ58
อ่ะ
ครับผม
เด่นตัวไหนลงมาก่อน57
อ่ะ
เด่นๆ 57 58 2ตัวเอง
58 เลย อ๋อ
57 58เด่นๆ
ครับเด่นๆเลย
ครับ
อืม
ถ้าเลข3ตัวมือโค้งสุดท้ายดี
ครับ
เดี๋ยวไปนั่ง
ครับผม
ขอพี่สามนางใหม่เนี่ยได้3ตัวเนี่ย
ครับ
มือนั้นค่อยว่ากันเลข3ตัว
อืม
ครับ
ครับผม
มือนี้เอาเลขสูตรไปลองพิจารณาเบิ่ง
เลขสูตรไปพิจารณาเบิ่งก่อน
ครับผม
ครับผม ไปหาคือลอตเตอรี่
ครับ
ครับ57 58
อืม
57 58 78
78 78นี่คือกันไว้บ่ครับ
กันไว้กับ
อ๋
อ๋อ
78แต่ว่าตัวเน้นของลุงหมันนี่คือ57กับ58
อ ลูกมันหมดนี่ให้บ่หลายตัวเนาะ
ครับผม
ครับ
ที่เด็ดเลย
ที่เด็ดเลย
ครับผม
อ๋อ นึกว่ามาหาตาใหญ่ว่าจังไห้
น่าจะใหญ่
อืม
จังไห้สามคู่เอง
เพราะว่าซุเทื่อได้เฮ็ดคลิปลุงมานะเฮ็ดคลิปอยู่บ้านเนาะอยู่บ้านลุงแต่ว่ามื้อนี้
ครับ
แม่น
มาที่ศาลตายาย
มาสันตายาย
ครับมาที่ศาลตายายครับ
ครับผมครับได้เลขเด็ดๆเลย
ตั้งแต่ หลายๆมากอะมือนั้นเฮ็ดคลิปอยู่บ้านเพราะว่าในงานเขามีวัด
อืม
อ๋อ
เลยบ่ได้พาเอ็ดมินมาวัด
ครับ
ตามหลักเกณฑ์แล้วลุงหมานก็ถ้าออกคลิปก็อยู่แต่
อืม
ศาลปู่ตา
อืม
อย่างเดียว
อ๋อ อย่างเดียว
ครับ
ครับ
ครับผมคือหม้องนี้ได้มาเป็นเทื่อแรกแล้วครับผมทั้ง ช่องนะครับผม ศาลตายายนะครับ
อ่ะลุงหมานทิ้งท้ายฝาก FC เนาะ
ครับผม
ครับ
จะลุงหมานทิ้งท้ายว่า เลขแนวทางของลุงหมานก็คือว่ามีเขามีหลุดมันเป็นเพียงแค่แนวทาง
ครับผม
จังใดก็ให้ FC ที่ว่าติดตาม
ครับ
ทุกอาจารย์หรือลุงหมานก็ดี
ครับ
จังใดให้พิจารณาเลขของลุงหมานนำแน่
ครับ
ครับผม
อย่างน้อยก็ลุงหมานก็ฝากฝังว่า เป็นแค่เพียงแนวทาง
ครับผม
จังใดก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่ แต่ว่าลุงหมานชอบห้า
ครับ
ชอบห้า
เปิด
ก็
เปิด
เป็นห้า
ยังไง
ลุงหมานคือชอบห้านะ
ครับผม
ครับผม
มีหา7กับหา8สองคู่
ครับ
ที่78เป็นตัวกัน
ครับผม
เพราะว่าเป็นยังหากระสีถอดออกมาเป็นเลขหลัก
อืม
เพราะเลขหลักมันออกมาตลอด
ครับผม
ลุงหมานมี57 58
กับ
ตัวเด่นๆเลยกับ57
แมนตัวเด่นคือ57
กับ58
แมน
อ๋อตัวรองก็คือ78
78
อ๋อ
เป็นตัวกันก็ว่าได้เป็นตัวกัน
ครับ
กันจากเลขหลักออกเท่านั้นเอง
ครับลุงหมานอ่ะลุงหมานก็วันนี้ก็ถือว่าให้บ่หลายคู่ให้แค่3คู่
ครับผม
ครับผม
เนาะเท่ากับขอบคุณลุงหมานหลายเนาะ
ครับผม
ครับผมอ่ะขอบคุณครับลุงหมาน
นะครับ
ขอบ
ขอบคุณครับผมครับสวัสดีครับผมครับ
บ